สวัสดีครับสำหรับวิดีโอวันนี้นะครับเราจะศึกษาการเรื่องการวาดกราฟนะครับของอสมการนะครับ สมมุตินะครับเราลองเริ่มต้นดูที่อสมการตัวนี้นะครับ y น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ สี่ เอ็กซ์ บวกสามใช่ไหมครับ ทีนี้เราอยากจะทราบว่าเวลาเราจะวาดกราฟของอสมการตัวนี้เราจะทำยังไงใช่ไหมครับทีนี้เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมครับว่าเวลาเรามีอสมการใช่ไหมครับ เราจะเราจะเอ่อ วาดกราฟของมันยังไงเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงใช่ไหมครับแต่ทีนี้จากการที่เรามีว่า y น้อยกว่าเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกสามนะครับจริงๆแล้วมันมาจากการที่เรามีว่า y น้อยกว่า สี่ เอ็กซ์ บวกสามหรือนะครับ y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกสามใช่ไหมครับใช่ไหมครับน้อยกว่าเท่ากับก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับทีนี้พอเราเห็นสมการใช่ไหมครับ y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกสาม อ่าทีนี้นั่นคือสมการที่เราคุ้นเคยใช่ไหมครับเราสามารถวาดกราฟของไอตัวสมการ y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกสามได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาวาดกราฟมันดู ซึ่งเราได้ว่ากราฟของมันเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับอยู่บนระนาบ x y สมมุติเรามีแกน x แกน y นะครับแกน x คือแกนนอนแกน y คือแกนตั้งนะครับ วาดกราฟตัวนี้เราก็ลองพลอตจุดนะครับแทนค่า x นะครับลองแทน x ด้วยศูนย์นะครับได้ y เท่ากับสามนะครับ หยิบ x ตัวอื่นมาใช่ไหมครับลองดูนะครับ x เป็นหนึ่งนะครับได้ y เท่ากับสี่ใช่ไหมครับก็นับขึ้นไปสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เพราะนั้นได้หนึ่ง เจ็ดนะครับได้สองจุดแล้วนะครับเพราะนั้นเพียงพอนะครับในการที่จะวาดกราฟเส้นตรงใช่ไหมครับเราแค่ลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุดนั้นเราก็จะได้กราฟของเราแล้วนะครับเดี๋ยวลองอีกสักจุดหนึ่งนะครับเอา x ด้วยลบหนึ่งนะครับแทนด้วยลบหนึ่งก็จะได้ y เท่ากับลบหนึ่งนะครับเพราะนั้นได้สามจุดเพราะนั้นกราฟ y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกสามนะครับก็คือเส้นตรงที่เชื่อมผ่านจุดทั้งสามนะครับ สมมุติว่าเป็นเส้นนั้นใช่ไหมครับ นะครับนั่นคือกราฟนะครับของ y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกสามเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับทุกๆจุดที่อยู่บนเส้นนี้นะครับ y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกสามนะครับก็คือสอดคล้องกับอสมการของเราใช่ไหมครับเพราะนั้นมันรวมอยู่ในกราฟของเรานะครับทีนี้ อีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้พิจารณานะครับก็คือกรณีที่ y น้อยกว่า สี่ เอ็กซ์ บวกสามใช่ไหมครับ ว่าจุดไหนบ้างนะครับจุด x y ตัวไหนบ้างที่สอดคล้องกับเงื่อนไขนั้น ไอเดียง่ายๆนะครับเราลองแทนค่า x นะครับ เราลองแทนค่า x เป็นศูนย์นะครับเราจะได้ว่าจากเงื่อนไข y น้อยกว่า สี่ เอ็กซ์ บวกสามก็จะเหลือ y น้อยกว่าสามใช่ไหมครับ ลองแทน x เท่ากับหนึ่งนะครับเอาเป็นลบหนึ่งดีกว่านะครับลบหนึ่งเราก็จะได้ว่า y นะครับน้อยกว่านะครับสี่คูณลบหนึ่งนะครับได้ลบสี่บวกสามก็คือ y น้อยกว่าลบหนึ่งนั่นเองนะครับ แทน x นะครับอีกสักหนึ่งค่านะครับ x เท่ากับหนึ่งนะครับก็จะได้ y น้อยกว่าสี่คูณหนึ่งบวกสามนะครับก็คือ y นะครับน้อยกว่าเจ็ดนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูเงื่อนไขสามตัวนี้นะครับ เราจะมาหาดูนะครับ สังเกตดูที่ x เท่ากับศูนย์นะครับ ที่ x เท่ากับศูนย์นะครับ เราได้ว่า y ของเราน้อยกว่าสามนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าไง หมายความว่า y เท่ากับสามคือจุดนั้นใช่ไหมครับ ที่อยู่บนกราฟ เพราะฉะนั้นทุกๆจุดที่อยู่ต่ำกว่านะครับ บนแกน y นะครับ ต่ำกว่าจุดที่อยู่บนกราฟนะครับ สอดคล้องนะครับกับเงื่อนไขนั้นหมดเลยนะครับ ลองดูที่ x เท่ากับลบหนึ่งดูบ้างนะครับ เราได้ว่า y เท่ากับลบหนึ่งคือจุดนั้นใช่ไหมครับ และสำหรับ y ที่น้อยกว่าลบหนึ่งนะครับ ก็คือนะครับทุกๆจุดนะครับ ตามเส้นสีส้มนะครับ สอดคล้องกับเงื่อนไขหมดเลย แล้วก็ในทำนองเดียวกัน x เท่ากับหนึ่งนะครับ y น้อยกว่าเจ็ดนะครับ ก็คือทุกๆจุดนะครับ ที่อยู่ต่ำกว่าจุดที่อยู่บนกราฟนะครับที่เจ็ดนะครับ สอดคล้องเงื่อนไขหมดเลย เพราะนั้นแน่นอนเราพิจารณากรณีใดๆนะครับ จากไอเดียตรงนี้หยิบ x เป็นจุดใดๆมานะครับ คำนวณค่า สี่ เอ็กซ์ บวกสามก็จะได้เป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรงใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่าทุกๆค่า y ที่น้อยกว่าจุดนั้นนะครับ สอดคล้องกับเงื่อนไขหมดเลย เพราะนั้นทุกๆจุดนะครับที่อยู่ต่ำกว่าเส้นตรงนะครับนะครับ ที่เรากำลังแรงเงานะครับ สอดคล้องกับเงื่อนไขนะครับ y น้อยกว่า y น้อยกว่า สี่ เอ็กซ์ บวกสามหมดเลยนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับ คุณแทนจุด x ใดๆนะครับ ก็จะได้เงื่อนไขว่าทุกๆจุดที่อยู่ต่ำกว่าเส้นตรง y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกสามนะครับ จะสอดคล้องเงื่อนไข y น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกสามนะครับ หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟของ y น้อยกว่าเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกสาม ก็คือจะได้เป็นบริเวณที่แรงเงานะครับ ที่อยู่ต่ำกว่าเส้นตรง y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกสามนะครับ และรวมด้วยนะครับ รวมจุดที่อยู่บนเส้นตรงด้วย ทีนี้ถ้าเกิดเรามาพิจารณากรณีที่เอ่อเปลี่ยนจากสมการน้อยกว่าเท่ากับเป็นน้อยกว่าเฉยๆนะครับ ก็คือเราจะไม่รวมจุดที่อยู่บนเส้นตรงนะครับ วิธีการวาดกราฟก็คือเราจะเปลี่ยนจากเส้นตรงที่เป็นเส้นทึบนะครับ ให้เป็นเส้นประนะครับ เพื่อบอกว่าเราไม่รวมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในกรณีนั้นนะครับ กรณีที่เป็นน้อยกว่าเฉยๆนะครับ สมมุติเรามี y นะครับ มากกว่าก็แล้วกันนะครับ ลบ x ส่วนสองนะครับ แล้วก็ลบหกนะครับ เราอยากจะวาดกราฟตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอเดียก็คือขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกเนื่องจากเราไม่ทราบใช่ไหมครับว่าอสมการเราวาดได้ยังไงนะครับ ขั้นแรกเราก็วาดเป็นจากอสมการเป็นสมการก่อนนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากเครื่องหมายมากกว่าเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ก็จะมีว่า y เท่ากับลบ x ส่วนสองนะครับ ลบหก เสร็จแล้วเราก็มาวาดกราฟของตัวนี้แทนนะครับ ก็เราก็มีระนาบ x y ใช่ไหมครับนะครับแกน x แทนแกนนอน เสร็จแล้วเราเราหาจุดตัดนะครับ แทนค่า x เท่ากับศูนย์ดูนะครับ ได้ลบหกนะครับลืมเขียน x ไปนะครับ y เท่ากับลบ x ส่วนสองนะครับ ลบหก เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าถ้าเกิดเราขยับนะครับ เพิ่ม x เป็นสองนะครับ สองหน่วย เราจะได้ว่าค่า y นะครับ จะลดลงไปหนึ่งหน่วย เพราะนั้นเราก็จะได้จุดนั้นอีกหนึ่งจุดนะครับ หรือถ้าเกิดเราลดค่า x ไปสองหน่วยนะครับ เราก็จะได้ค่า y เพิ่มมาหนึ่งค่านะครับ หนึ่งหน่วย เพราะนั้นก็จะได้จุดนั้นนะครับ เพราะนั้นเรามีจุดสามจุดนะครับ สมการนี้เป็นสมการเส้นตรง เราก็ลากเส้นเชื่อมนะครับ ได้เป็นเส้นตรงนะครับ เส้นตรงเส้นนั้นก็คือแทนสมการนะครับ สมการนะครับ y เท่ากับลบ x ส่วนสองนะครับ หรือลบเศษหนึ่งส่วนสอง x ลบหกนะครับ เสร็จแล้วเงื่อนไขของเราคือหาจุด x y ที่สอดคล้องกับอสมการ y มากกว่าลบ x ส่วนสองลบหกใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่าพิจารณากรณีใดเราจิ้มนะครับจุด x สักจุดหนึ่งบนแกน x นะครับ เราจะได้ว่าแทนค่า x เข้าไปที่ลบ x ส่วนสองลบหกนะครับ เราก็จะได้ค่า y เป็นจุดที่อยู่บนกราฟใช่ไหมครับ บนเส้นตรงนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ค่า y ที่สอดคล้องคือค่า y ที่มากกว่าจุดนั้นใช่ไหมครับ นั่นก็คือทุกๆจุดที่อยู่เหนือใช่ไหมครับ เหนือเส้นตรง โดยที่เราไม่รวมจุดที่อยู่บนเส้นตรงใช่ไหมครับ เพราะว่าเครื่องหมายของเราคือมากกว่าไม่เท่ากับใช่ไหมครับ ก็คือเราจะมีจุดโปร่งนะครับ แล้วก็ทุกๆจุดที่อยู่เหนือจุดนั้นนะครับ ตามแนวแกน y จะสอดคล้องกับเงื่อนไขของอสมการตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหยิบจุดอื่นมาอีกเหมือนกันนะครับ เราก็จะคำนวณค่าลบ x ส่วนสองลบหกให้ได้จุดที่อยู่บนกราฟ เราไม่เอาจุดที่อยู่บนกราฟ แต่เราเอาจุดที่อยู่เหนือจุดที่อยู่บนกราฟ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่านะครับ เราก็สามารถแลเงานะครับ บริเวณที่อยู่เหนือเส้นตรง y เท่ากับลบ x ส่วนสองลบหกนะครับ โดยที่เงื่อนไขตรงนั้นคือเงื่อนไขมากกว่านะครับ ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ เพราะฉะนั้นเราไม่รวมจุดที่อยู่บนเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นไอเดียก็คือเราจะลบนะครับ จากเส้นทึบนะครับ เส้นตรงที่เราวาดไว้เป็นเส้นทึบ เราก็จะลบให้มันเป็นเส้นประแทนนะครับ เพื่อบ่งชี้ว่าเราไม่เอาจุดที่อยู่บนเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่านะครับ จุด x y นะครับที่สอดคล้องกับ y มากกว่าลบ x ส่วนสองลบหกก็คือบริเวณสีเหลืองที่แรงเงานะครับ ก็คือบริเวณนะครับที่